เข้านะ ยัง มีข้าวมัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ อยู่กลางเมืองสุพรรณท่ามกลางลมหนาวลมพัดแรงมากเลยอ่ะเพื่อนๆลมพัดแรงมากเลยเหมือนกับลมหนาวกำลังมาอีกระลอกหนึ่งนะฮะ คลิปนี้เรามาจากเดิมบางนางบวช มาที่ร้านอาหารนี้ฮะตามป้ายที่กูตักยืนอยู่ ขัวะ ร้านอาหารขัวะซึ่งเป็นร้านอาหารเก่าแก่ไปคุณไปหาที่นั่ง เป็นร้านอาหารเก่าแก่ ใจกลางเมืองสุพรรณบุรีครับซึ่งผมหาโอกาสมาหลายทีแล้วล่ะ มาแล้วคนแน่นมั่งไม่มีที่จอดมั่งแต่วันนี้นี่ จอดซะหน้าร้านเลยนี่ ร้านอาหารขัวะนะฮะตำนาน ร้านอาหารของชาวเมือง สุพรรณบุรี นี่ครับ นี่ครับ มีรับประกันความอร่อยด้วยรายการต่างๆ มาแล้วก็บอกว่าเนี่ยของดีจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย นี่ครับ บรรยากาศของร้านก็เป็นร้านตึกแถวห้องเดียวครับแต่นี่ฮะ อาหารหลากหลายแล้วก็มีแต่ของน่ากินเท่านั้นเลย วันนี้ เราสั่งไปเยอะมากเลยนะแต่ว่า
ตอนมื้อเย็น
ใช่ ก็คงจะ
ตอนนี้มัน 3 โมงกว่าแล้ว
ทานได้แค่นี้นะ ทานได้เท่าที่สั่งไป แต่ว่ายังมีอีกหลายอย่างที่อยากชิมอ่ะแต่ว่าคิดว่าคงสั่งมาก็ทานไม่หมด แต่เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะฮะ ว่าสั่งอะไรไปบ้างเนาะ ดีเลยคนไม่ค่อยมี
ชอบที่คนไม่ค่อยมี
ใช่ใช่ใช่
มีโต๊ะเราโต๊ะเดียว
ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ เดี๋ยวเราจะ กลับกรุงเทพแล้วเนาะ เราจะกลับกรุงเทพแล้วนี่กลางเดือนธันวาลมหนาวพัด
พรุ่งนี้ก็ไปทำงานแล้ว
ตึงเลย
พรุ่งนี้ไป
ครับ
นี่ไปทำ
อันนี้เป็นต้มส้ม ต้มส้ม ปลาอะไรอ่ะ
อะไร
อันนี้ปลาอะไรครับต้มส้ม ปลากระพง วันนี้เราจะได้กินต้มส้มสไตล์สุพรรณนะคุณ คุณตักตักแบ่งเลย ของพี่โอโด้ผัดอะไรกะเพราหมูสับเนาะ
กะเพรา
กลับนะ
กะเพราหมูสับ หอมขิง หอมขิงมากเลย ขิง ต้มส้มสไตล์สุพรรณ ร้านขัว หอม เขาใส่เห็ดด้วยนะฮะใส่เห็ดผักกระพงใส่ขิง ขอช้อนอีกคันได้ไหมครับ ขอช้อนอีกหนึ่งคัน นี่คือ
อันนี้คือซี่โครงหมูทอด
ซี่โครงหมูทอด ซึ่งเป็น เมนูที่ คน มาต้องสั่งนะฮะซี่โครงหมูทอด ซี่โครงหมูทอดฮะเขาให้มาทานกับ ซอสพริกเนาะซอสพริก มาคือตักชิมซี่โครงหมูทอด
อืมอร่อย กรอบ
เป็นแบบยังไง
นะ
เหมือนชุบแป้งมาเหรอ ชุบแป้งมาใช่ไหม
อร่อยกรอบ
หอมกรอบ ใช้มือดีกว่าไหมเดี๋ยวซี่โครง เอาใหม่ อร่อยครับอร่อยมาก ไม่ได้กินที่ซอส แค่ซี่โครงหมูเพลินๆนะ กับ น้ำมะตูม
FC มาทานข้าวมื้อเย็นด้วยกันนะคะ เราทานมื้อเย็นเลย
ใช่ กลับเข้าบ้านอาบน้ำนอนเลยนะโดโด้
นอนครับ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นปลาดุกฟูผัดพริกขิงครับ
ปลาดุกฟูผัดพริกขิงคุณสั่งไปใช่ไหม
อืม
ปลาดุกฟูผัดพริกขิงนะ เห็นไหม
อืม
คุณตักลองชิมดู เดี๋ยวผมชิมอันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน หมู ซี่โครงหมู อร่อย หมูครับ กินปลาดุกฟูผัดพริกขิงเนาะ ราดข้าวลงมา
เริ่มแข็งอ่ะ
นี่รู้สึกถั่วฝักยาวเขาก็ทอดด้วยนะ ถั่วฝักยาวเขาก็ทอดด้วย
เราแข็งอ่ะ อืม
อร่อย เป็นแบบแห้งๆ ไม่เป็นมันเยิ้มนะถั่วฝักยาวเขาก็ทอดมาแล้วมันแห้งๆอร่อยมาก นี่ปูหลนที่ครูตั๊กสั่ง ครูตั๊กมาเดี๋ยวเลื่อนมาให้ใกล้ๆครูตั๊ก ครูตั๊กลองถั่วฝักยาวผัดพริกขิงก่อนเป็นไง
อืมอร่อย
เนอะมันแห้งๆนะไม่มันเนาะ คลุกข้าวคลุกข้าว ลองให้พี่โดโด้ชิมหน่อย อันนี้ปูหลนไปปูหลน
โดนเอง
ปูหลน แล้วเขาก็ ให้ผักแกล้มมาด้วยครับนี่
อันเนี้ย อร่อย แต่อร่อยมากเลยชอบ
อร่อยเลยเหรอคุณตั๊กชอบเลยพามาผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวัง
ทำการบ้านมาครับ ดูเวลาด้วยนะเวลานี้บ่าย 3 โมงคนก็ยังไม่มา มื้อเที่ยงก็ทานไปแล้วอ่ะคุณสั่งมาปูหลน สไตล์สุพรรณ ไม่ตักกระจิกกระจ้อยอย่างนั้นล่ะกินไหม คนดูกินไม่สะใจดูไม่สะใจเลยอ่ะตักดีๆ กับข้าวเร็วมากเลยนะ มาแป๊บเดียว มาอย่างละอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเอ็นหมูผัดเห็ดหอมครับ
นี่ครับเอ็นหมูผัดเห็ดหอมเต็มโต๊ะไปหมดแล้วในขณะนี้ เรากินไป2มื้อรวมไปเลยครับกลางวันกับเย็น อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ นิยมทานนะฮะมาที่นี่ต้องทานหลนของคุณเป็นไงหลน
อะไร
ให้ดูชัดๆอีกทีเอ็นหมูผัดพริกเผา เอ้ย เอ็นหมูผัดเห็ดหอมพริกเผาที่ไหนกัน ไปชิมปูหลนบ้างครับ โจ้ซดน้ำครับปูหลน หอมหวานอมเปรี้ยวอ่ะหวานหวานอมเปรี้ยวอ่ะ ตัดปูมาตัวแล้ว ตัดปูมาครึ่งตัวแล้ว หวานหวานอมเปรี้ยว โอ้ ออกทาง เนื้อปูเลย ปูมาอย่างนี้เลยน่าจะประมาณ2ตัว อร่อย ข้าวตามเข้าไป เขามีหมูสับด้วยนะ สุดยอด ดูปูเลยครับ ติดใจนู้นเลย แต่นี่กินร้อนๆสุดยอดเลยนะ กินเอ็นหมู ผัดเห็ดหอมใส่กุ้งด้วย กับข้าวในตำนานทั้งนั้นเลยเนี่ย
อันนี้เป็นกะเพราเนื้อ
นี่ครับกะเพราเนื้อตุ๋นฮะ กะเพราเนื้อตุ๋น หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเมนูนี้คุณตั๊กไม่ทาน ผมกับพี่โดโด้ทาน ผมจะชิมกะเพราเนื้อตุ๋น กะเพราเนื้อตุ๋น ข้าวมาตักพริกมา กับข้าวครบเต็มโต๊ะ โอ้เนื้อตุ๋น ข้าวเนื้อตุ๋น ครับ คลุกข้าวลงไป คลุกข้าวลงไปแบบนี้ เผ็ดจริงนะลูกโดด ถึงกระเทียมถึงพริกครับ ถึงกระเทียมถึงพริก มีลูกโดดด้วย อยู่สุพรรณกับปูสดเลย จานกำลังดีฮะ อย่างนี้ก็ยังกินได้ 5-6 คนได้นะที่ผมสั่งมาเนี่ยเนาะ 5-6 คนทานได้ แล้วก็
ผัดปลาดุกแม่เขาก็กินอร่อยมาก
ไม่เป็นมันนะแห้งๆอ่ะอร่อยมาก
ผัด
กินกุ้งเลย คือร้านเนี้ยไม่ผิดหวังคือสั่งอะไรไปเนี่ย สั่งเอ็นก็เป็นเอ็น สั่ง เนื้อตุ๋นก็เป็นเนื้อตุ๋นสั่งปูก็ปูเต็มเต็ม ไม่มีว่าสั่งอันนั้นแล้วก็จะได้ ของที่สั่งอยู่ในจานนิดๆหน่อยๆเป็นเห็ดเยอะเป็นผักเยอะไม่ใช่เต็มเต็มฮะ โอ้ กินง่าย หั่นมาแบบนี้กินง่าย ยกมากินที่ลูก เครื่องสมุนไพร แน่นหอมมาก สดมากด้วย ปูก็สดสมุนไพรก็สด คนไม่ทานเนื้อเนี่ย สั่งเป็นเอ็นหมูผัดกะเพราก็ได้นะ คนที่ไม่กินเนื้อ ขอโซดาผมขวดนึงครับโซดาเย็น ทานแล้ว เยอะๆกินไม่ต้องกินข้าวเยอะ ขอบคุณครับ
ต้องจดนะครับหรือว่า เอา เป็นคนผัดกุ้งครับ ต้มยำกุ้งไข่ไม่มี เอากุ้งไข่ไม่มี
กินอะไร
ซี่โครงหมูทอดกระเทียม กุ้งซอส เมนูเขาอยู่นี่นะเธอ มีห้องน้ำไหมครับ
กุ้งทอดเกลือครับ ของดี
สลัดมีหอมใหญ่ แดง
นี่ครับ เลย ชิมเลยคุณตั๊ก กุ้งอะไรนะเขาเรียกว่ากุ้งอะไรนะ กุ้ง
อะไรเนี่ย
กุ้งซอสมะขามหรือเปล่า ให้พี่โดโด้กินตัวหนึ่ง โดโด้กินกุ้ง
อร่อย อร่อยนะ
รสชาติยังไง
เปรี้ยวหวาน
เป็นมะขามไหมใช่มะขามไหม เป็นซอสมะขามนั่นแหละ เดี๋ยวโดกินเนื้อเน้นๆ กินคำใหญ่ไป ค่อยๆกิน กินช้าๆด้วย นี่ครับจะมาชิมอันนี้
ครับ
กุ้งทอดเกลือ
ครับ
กุ้งทอดเกลือเขามากับน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดด้วยนะ
สวัสดีปีใหม่ เดี๋ยว
เปรี้ยวๆหวานๆ มาดู กุ้งสดๆ
เดี๋ยว
กินตรงเนื้อก่อน
สวัสดีปีใหม่ ครับ
เนื้อกุ้งเต็มปากเต็มคำ ทอดเกลือเค็มน้อยๆหอมๆ
ลุง
เปรี้ยวๆเค็มๆอร่อยฮะ อันนี้เขาไม่หวาน
ลุงป้อม
แต่ว่า ความหวานจากกุ้งขึ้นมา
ลุงมิ้ง
มันกุ้งเต็มปากเลย กูตักนั่งเหม่ออะไร พี่อโดนั่งเหม่อเนี่ยผลงานความเสียหายเขาเนี่ย ทีแรกบอกว่าโอ้สั่งเยอะ ทางร้านบอกว่า หลายอย่างแล้วนะ ไม่รู้ซะแล้วว่าบ้านโดโด้พาเที่ยวถ้าเจอของอร่อยอะไม่มีเหลือ แล้วก็อันนี้ครับ <laughs> ที่คนจดบินบอกว่า เยอะแล้ว แต่ ถ้าพวกเราเจอของอร่อยเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพนี้ฮะ น่าคุณตั๊กใจป้างเลย เมื่อกี้เห็นสั่งเยอะบอกว่ามีข้าวเปล่า2 จาน
เอาละ
50 1,850
เนี่ย ขอเขียนกันเลย
อ่า
ข้าวของใจ
ขอดูใบหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าอะไรเท่าไหร่ก็ลองดูนะ ทั้งหมด 1,850 ครับนี่ ส่วนราคาอะไรเท่าไหร่ก็ตามนี้เลยครับ ปูหลนเท่าไหร่นะฮะ
350
350แต่ปูสด นี่ครับ เรียบร้อยเอานี่ไหม 1,850 ครับอิ่มแล้วไปได้ไปกลับบ้านได้ได้ตังทอนขอบคุณมากครับอร่อยมาก หลักฐานยืนยันให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> ลืมกุญแจรถ ไป เปิดปิดคลิปที่เดียวกันเลยครับโด โดมายืนตรงนี้
อยู่นี่
โดมาตรงนี้สิ โ
ร่วม
ดชักเดินช้าและอิ่ม ก็ สำหรับร้านอาหารขัวนะฮะขัวเก่าแก่กว่า30 ปี อยู่ที่กลางเมืองเนี่ยถนนนางพิมพ์เนาะใช่ไหม
นางพิมพ์
ตรงเนี้ยเนาะ ก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆถ้าชอบอย่าลืมโด
ชอบอย่าลืม
กดไลค์ครับ
ใช้
กดไลค์กดแชร์
กดซับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe โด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 
ให้น้อง
โดโดพาเที่ยวนะครับ
ให้โดโดด้วยนะครับสวัสดีครับเจอ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขึ้นรถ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 